ทุกคนรีวิวส้มตำรสแซ่บที่ลอนดอนจ้า กลับมาถึงก็หิวอะไรแซ่บๆเลยนะคะ อ้อยมากินที่ร้าน101จ้า ร้านนี้อยู่แถวแฮมเมอร์สมิธนะจ้าทุกคนร้านนี้คือรสชาติดีมาก ถูกปากอ้อยค่ะ มาถึงก็ต้องดื่มแฟนต้าค่ะ ปกติเขามีแฟนต้าเขียวนะคะ แต่วันนี้หมดก็กินแฟนต้าส้มไปก่อนจ้า สั่ง starter มารองท้องนิดนึงนะคะ เป็นหนังไก่ทอดคือดีมากกรอบมาก จริงๆเสียงมันดังมากแต่ว่าอ้อยตัดเสียงไปคือหนังไก่กรอบคืออร่อยอร่อยค่ะทุกคน เค็มๆกำลังดี ส้มตำมาแล้วคอหมูน้ำตกย่างก็มาแล้วเหมือนกันนะคะ oh my god น่ากินสุดๆไปเลยเดี๋ยวอ้อยจะชิมส้มตำให้ทุกคนดูนะคะ อ้อยสั่งเป็นตำซั่วมาค่ะ oh my god คำใหญ่มาก เข้าปากไปแล้วคือดีมากรสชาติคือถูกปากสุดๆไปเลยนะคะ เปรี้ยวๆกำลังดีนะคะปลาร้าคือนัวสุดๆ ชิมคอหมูย่างน้ำตกกันต่อเลยค่ะ oh my god หน้าตาคือดีสุดๆ ผักคือดีครอบครัวหอมสุดๆ ไปเลย รสชาติดีมาก หมูนุ่มมากทุกคน อร่อยสุดๆ ไปเลยค่ะทุกคน ของหวานก็ต้องมีนะคะ เป็นรวมมิตรค่ะ รสชาติคือดีมากๆ หอมกะทิมาก น้ำกะทิคือกลมกล่อมกำลังดีเลยค่ะทุกคน oh my god อ้อย happy มากเลยค่ะทุกคน ใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ กดหัวใจแล้วก็คอมเมนต์บอกอ้อยด้วยนะคะใครอยากอ้อยไปเที่ยวที่ไหนก็คอมเมนต์บอกอ้อยได้นะจ๊ะทุกคน แล้วเจอกันเด้อบ๊ายบายจ้าทุกคน